วันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 ตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 4 ปีฉลู เจริญสุขสวัสดี ในปัจจุบันนี้วงปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนาในพุทธศาสนานั้น มีรูปแบบที่แตกต่างและแตกแขนงกันออกไปอย่างมากมายนับไม่ถ้วน ต่างก็นิยมยกย่องเทิดทูนแต่ในวงกรรมฐานของตนเท่านั้น และไม่ค่อยจะยอมรับฟังความคิดเห็นของพวกที่เห็นต่างซะด้วย ถึงกับมีการพยายามกดอีกฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างไปจากที่ตนรู้ให้ต่ำต้อยด้อยค่าลงไปทั้งที่เป็นชาวพุทธเช่นกัน โดยการแบ่งแยกเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพานไปได้ไม่นานนัก ขึ้นชื่อว่าปุถุชน คนหนาไปด้วยกิเลสแล้ว เมื่อคิดจะทำอะไรก็เป็นไปเพื่อเรียกร้องให้คนมานับถือ เพื่อลาภ เพื่อสักการะ และคำยกย่องสรรเสริญเป็นอานิสงส์ หวังผลว่าได้เป็นคณาจารย์ใหญ่ หวังผลเพื่อให้คนรู้จักอย่างนั้นอย่างนี้ จึงพยายามคิดค้นหาอุบายอันแยบคาย เพื่อให้บุคคลที่สนใจเข้าถึงธรรมที่ตนรู้ และที่ตนเชื่อและศรัทธาอยู่ในรูปแบบที่เป็นการให้กำลังใจกันเสียมากกว่า เพื่อให้เกิดความเชื่อความศรัทธาและใฝ่ใจในธรรมที่เป็นกุศล ในทานที่ให้ในสิ่งที่ต้องรักษา และการภาวนาในรูปแบบที่ตนอุปโลกขึ้นมา ตามมติของตนเอง แม้ธรรมเหล่านั้นจะไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ หรือเพื่อนิพพานก็ตาม เพื่อป้องกันความสับสน พระพุทธองค์ทรงวางหลักไว้ก่อนปรินิพพานดังนี้ โยโวอนันทะ มยาธัมโมจะวินโยจะ เทสิโตปัญญโตโสโว มมัจจเยนะสัทธา แปลว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยใดที่เราได้แสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาแทนเรา ปกครองท่านแทนเมื่อเราได้ล่วงลับไปแล้ว ใช่ในขณะนั้นตอนนั้น มีเพียงแค่พระสูตรและพระวินัย แต่ปัจจุบันนี้ได้มีการเพิ่มเติมเสริมแต่งขึ้นมาอีก มากมายจนกลายเป็นพระไตรปิฎก อันมีพระสูตร พระวินัยและพระอภิธรรม หรือธรรมอันยิ่งได้เกิดขึ้น ทำให้เกิดการแบ่งแยกยิ่งปรากฏชัด ขึ้นเรื่อยๆเมื่อการแบ่งแยกกันมากขึ้นย่อมเป็นธรรมดาที่มีการถกเถียง ก็จะยิ่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ในที่นี้จะไม่ขอกล่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายในวงกรรมฐาน สู้เรามาตามรอยกรรมฐานของพระพุทธองค์ ที่นำพระองค์ไปสู่การตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดในสามโลก จะได้ประโยชน์มากกว่า พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสสั่งสอนภิกษุทั้งหลายโดยการแสดงให้เห็นด้วยการกำใบไม้ไว้ในกำมือ แล้วตรัสถาม กับภิกษุทั้งหลายว่า ใบไม้ในกำมือเราเมื่อเทียบกับใบไม้ในป่า แล้ว อันไหนมีมากกว่ากันภิกษุทั้งหลายตอบว่า ในป่าพระเจ้าค่ะนี่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นเท่านั้นเองว่า ธรรมะที่พระองค์ ทรงสั่งสอนนั้น เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เพื่อความหน่ายคลายกำหนัด เพื่อรู้ยิ่งเพื่อความสงบเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน มีเพียงกำมือเดียว อันมีพระสูตรชั้นต้นๆและโพธิปักขิยธรรม37ส่วนความรู้อีกมากมายที่พระพุทธองค์ทรงรู้นอกเหนือจากนั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เลย พระพุทธองค์ทรงประกาศตนว่าทรงได้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองจนได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ด้วยข้อธรรมที่นำไปสู่การตรัสรู้คือ อริยสัจสี่ อันมีนี่ทุกข์ นี่เหตุให้ทุกข์เกิดนี่ความดับทุกข์นี่ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ข้อใหญ่ใจความมาตกอยู่ที่ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อันมีชื่อเรียกว่าอัตถังคิโกมัคโค อริยมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญา ทรงเน้นย้ำเรื่องสมาธิอันมีอยู่ในอริยมรรค ข้อที่8คือสัมมาสมาธิ ทำไมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้เพราะขณะเวลานั้นมีการปฏิบัติสมาธิกันเกิดขึ้นอยู่ก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้ และ เป็นสมาธิที่นิยมกันมากในยุคสมัยนั้น แต่เป็นไปเพียงเพื่อทำให้จิตสงบตั้งมั่นได้เช่นกัน แต่ก็ยังหวั่นไหวกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด อันละเอียดที่เป็นเหตุให้เกิดฌานนั้นๆมีการยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ฌานอันละเอียดนั้นอย่างเหนียวแน่น เพราะเกรงกลัวไปว่า อารมณ์ฌานเหล่านั้นจะจืดจางลงไปได้วงเล็บเสื่อม เป็นเพียงแค่โลกิยะปัญญาถึงแม้จะเป็นเพียงแค่โลกิยะปัญญา สำหรับบุคคลผู้มีความสามารถเข้าถึงฌานอันละเอียด เหล่านั้นได้ก็เกิดประโยชน์ในทางโลกได้เช่นกัน เพราะมีความสามารถในการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ทำให้ผงธุลีในตาน้อยลงได้คือมีกิเลสเบาบางลงได้ กิเลสที่เบาบางลงนั้นเกิดจากความสามารถในการเพิกเฉยต่ออารมณ์กิเลสอย่างหยาบได้อย่างรวดเร็ววงเล็บทีละสัญญา แต่เข้าไปติดในอารมณ์กิเลสอันละเอียดที่เป็นสมาบัติที่ตนเองได้สร้างขึ้นอย่างเหนียวแน่น ปล่อยวางอารมณ์ออกไปจากจิตของตนไม่เป็นนั่นเอง ซึ่ง ต่างไปจากสัมมาสมาธิ มีพระบาลีธรรมบทในสมาธิสูตรดังนี้ สมาธิงภิกขเวภเวทะ สมาหิโตยะถาภูตังปชานาติแปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงยังสมาธิให้เกิดขึ้นเถิด ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นวงเล็บไม่หวั่นไหวดีแล้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงวงเล็บวิปัสสนาหรือปัญญาดังนี้ สืบเนื่องมาจากหมวดสมาธิในองค์อริยมรรคอันมีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ จิตรวมลงเป็นสมาธิ มีจิตสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ได้โดยลำพังตนเองเป็นการปล่อยวางอารมณ์ออกไปจากจิตของตนตามระดับฌานแต่ละชั้นที่จิตของตนเข้าถึง จนจิตเป็นอุเบกขา ปาริสุทธิงคือจิตบริสุทธิ์วางเฉยอยู่ได้ในฌานที่สี่ อารมณ์ที่ใช้ในองค์กรรมฐานภาวนาคืออารมณ์ในสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสติเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌา และโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเนืองเนืองอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียนี่เรียกว่าสัมมาสติ ยังมีคำกล่าวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่แหวนสุจินโนซึ่ง เราชาวพุทธเชื่อว่าท่านเข้าถึงคุณธรรมขั้นสูงสุดแล้ว ดังนี้ สติปัฏฐานสี่ สติมีเพียงตัวเดียวนอกนั้นท่านจัดไปตาม อาการของเวทนาของจิตของธรรม แต่ทั้งสี่มารวมอยู่จุดเดียวคือเมื่อกำหนด รู้กาย แล้วนอกนั้นคือเวทนาจิตและธรรม ก็รู้ไปด้วยกันเพราะมีอาการอย่างเดียวกัน จากอารมณ์ในสัมมาสติจะเห็นว่า มีการพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมการเริ่มต้นนั้นควรเริ่มต้นกันที่ ฐานกายในกายก่อนเป็นลำดับแรก ก่อนคืออานาปานสติ ซึ่งเป็นการพิจารณากายในกายเป็นภายในของบัพพะแรกเช่นกัน ทำไมต้องฝึกฝน อบรมอานาปานสติก่อน มีพระพุทธพจน์ดังนี้ เมื่อภิกษุเจริญให้มากกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์8สติปัฏฐาน4ก็เจริญบริบูรณ์ได้ สมปัฏฐาน4ก็เจริญบริบูรณ์ได้ อิทธิบาท4ก็เจริญบริบูรณ์ได้ อินทรีย์5ก็เจริญบริบูรณ์ได้ พละ5ก็เจริญบริบูรณ์ได้ โพชฌงค์7ก็เจริญบริบูรณ์ได้ เหมือนเกิดลมหลายชนิดในอากาศ ในองค์อริยมรรคมีสัมมาสมาธิเป็นใหญ่เป็นประธานขององค์มรรค ในวง ภาวนากรรมฐานแล้ว อริยมรรคเป็นทางที่ลัดที่สุด และตรงที่สุดอีกด้วยยิ่งกว่ากรรมฐานองค์อื่นๆทุกกองที่มีอยู่ในโลก เมื่อกล่าวถึง อริยมรรคมีองค์8ทางเดินไปสู่ความเป็นอริยะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ จัดอยู่ในหมวดของปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะจัดอยู่ในหมวดของศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิจัดอยู่ในหมวดของสมาธินี่เป็นเครื่องรองรับจิตแล้ว ในศีลสมาธิปัญญามีองค์สมาธิเป็นตัวกลางในการร้อยลัดเอาศีลและปัญญาเข้าไว้ด้วยกันจนเกิดมรรคสมังคีได้ ถ้าไม่ทำความเข้าใจให้กระจ่างมักจะถูกมองข้าม จากพวกนักตำรานิยมที่ติดหนึบอยู่กับวิปัสสนาวงเล็บนึก ของตนเพราะเป็นความรู้จากความนึกคิด ไม่ใช่ความรู้ที่รู้เกิดขึ้นมาโดยไม่ต้องคิดวงเล็บภาวนามันต่างกันเป็นคนละเรื่องความรู้จากความนึกคิด ขึ้นมาได้นั้น เกิดจากสัญญาส่วนความรู้ที่เกิดขึ้นมาเองโดยไม่ต้องคิดนั้น มันปัญญาล้วนๆ อย่างท่านพระอาจารย์หลวงปู่ดูล อาตุโลกล่าวไว้ว่าคิดคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต่อเมื่อหยุดคิดถึงจะรู้แต่ก็ต้องอาศัยความคิดวงเล็บรู้อยู่ที่รู้ อย่างไรจึงเรียกว่ารู้อยู่ที่รู้ การปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนานั้น เราต้องมานึกถึง อารมณ์องค์ภาวนาควบคู่ไปกับลมหายใจที่เข้า ออกด้วยเช่นพุทโธสัมมาอรหังอีกมากมาย อยู่ในขณะที่บำเพ็ญ เพียรอารมณ์องค์ภาวนาวงเล็บถูกรู้ต้องอาศัยจิตผู้รู้วงเล็บนึกคิด ระลึกรู้อยู่ที่อารมณ์กรรมฐานภาวนาที่ถูกรู้ เมื่อรู้อยู่ที่รู้เพียรประคองจิตของตนให้รู้อยู่ที่รู้อย่างตั้งมั่น อย่าได้เผลอไผลวงเล็บขาดสติปล่อยให้จิตหลุด ออกจากอารมณ์กรรมฐานวงเล็บถูกรู้ไปรู้อยู่ที่เรื่องราวต่างๆหรืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ที่เข้ามาปรุงแต่งทำให้จิตซัดสายวุ่นวาย ไปตามเรื่องราวอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้นได้ ซึ่งบางครั้งมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับบุคคลผู้ปฏิบัติ ธรรมกรรมฐานนั้นๆว่ามีความตั้งใจมั่นคงขนาดไหน ในแต่ละครั้งของการปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนา การที่จะปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ปฏิบัติธรรมเองว่า มีความเพียรพยายามมากน้อยขนาดไหน ในการที่จะประคองจิตของตนให้คอยระลึก รู้อยู่ที่อารมณ์ องค์กรรมฐานได้อย่างต่อเนื่องเนืองๆไม่ขาดสาย จิตของตนก็จะรวมลงเป็นสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นรวมลงเป็นสมาธิแล้วขณะนั้นอารมณ์ขององค์ภาวนาที่ใช้เป็นเครื่องล่อก็จะดับไปเช่นกัน เหลือแต่ลมหายใจเข้า ออกที่ละเอียดปาณีตอยู่ ต้องคอยสังเกต ให้ดีด้วยความแยบคายถ้าขาดความรอบคอบแล้วจะจับลมละเอียดตรงนี้ไม่ได้เลย ตรงนี้ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนา ทั้งที่ยังใหม่และ หรือฝึกมาบ้างแล้วอยู่เป็นธรรมดา สำหรับพวกนักวิปัสสนาวงเล็บนึก ทั้งหลายส่วนใหญ่แล้ว มักให้ความสำคัญไปที่มหาสติปัฏฐานสี่ มีกายเวทนาจิตธรรม โดยเฉพาะในหมวดจิตตานุปัสสนาวงเล็บดูจิต และหมวดธรรมเป็นพิเศษ เพราะเข้าใจไปเองว่า เหมาะสมกับพวกที่มีปัญญา แต่มีเวลาน้อยคือทิฏฐิจริต หรือพวกวิปัสสนาญาณิก นั่นเอง ความคิดในเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นมีขึ้นมานั้นสืบเนื่องมาจากบุคคลเหล่านั้นยังไม่สามารถเข้าถึงอัจฉตังสมยังจิตตัง วงเล็บจิตตัวในได้ ย่อมต้องเชื่อไปตาม ตำราที่มีการรจนาขึ้นมาในภายหลัง ที่ระบุชัดเจนเลยว่า หมวดกายและหมวดเวทนานั้นเหมาะสำหรับพวกตัณหาจริตซึ่ง มีปัญญาไม่มากแต่มีเวลามาก เป็นพวกสมถยานิกส่วนบุคคลผู้ได้ลงมือ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนาจนเข้าถึงจิตตัวไหนได้แล้ว ย่อมรู้ดีว่าปุถุชน คนหนาด้วยกิเลสทุกผู้ทุกคนล้วนมีตัณหาและทิฏฐิทั้งนั้น เพราะทั้งสองสิ่งเป็นของคู่กัน เมื่อมีความทะยานอยากวงเล็บตัณหาย่อมทำให้เกิดความเห็นวงเล็บทิฏฐิผิดไปจากความเป็นจริงได้หรือคนมีทิฏฐิวงเล็บความเห็นผิดไปจากความเป็นจริงย่อมต้องมีตัณหาวงเล็บความทะยานอยาก ขึ้นเช่นกัน ในมหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทรงหมายเอาภิกษุทั้งหมดที่ฟังพระพุทธองค์ทรงเทศสั่งสอนในเรื่องสติปัฏฐานสี่ อยู่ในขณะนั้นไม่ได้ทรงแยกว่าพวกวิปัสสนาญาณิก หรือพวกสมถญาณิกเลย มีพระบาลีดังนี้เอกายโนอยังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา โสกปริเทวานังสมติกมายะ ทุกขโทมนัสสานังอถังขมายะยายัสสะอธิคมายะ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะยะทิทังจัตตาโลสติปัฏฐานาแปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางอันเอกเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจด ของสัตว์ทั้งหลายเพื่อความก้าวล่วงซึ่งความโศก และความร่ำไรลำพันธ์เพื่อความดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสวงเล็บความเสียใจทุกข์ใจเพื่อบรรลุธรรมที่ควรรู้วงเล็บธรรมที่ถูกคืออริยมรรค เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้งทางนี้คือสติปัฏฐานสี่วงเล็บธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสติ มีสี่อย่าง จากพระบาลีนั้นสติปัฏฐานสี่ก็คือฐานที่ตั้งของสติ อย่างต่อเนื่องมีสี่ฐาน เป็นทางไปอันเอกภาษาชาวบ้านว่าทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าต้องเริ่มต้นที่ฐานกายก็จะกระเทือนไปถึงฐานเวทนาฐานจิต และฐานธรรมเช่นกัน มีพระพุทธพจน์ในสติปัฏฐานสี่ เกี่ยวกับอานาปานสติดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ เป็นกายชนิดหนึ่งในจำพวกกายทั้งหลายฉะนั้น ในเวลานั้นภิกษุจึงชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกาย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าการใส่ใจวงเล็บมนสิกาลัง ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกเป็นอย่างดีเช่นนี้ เป็นเวทนาชนิดหนึ่ง ในจำพวกเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวว่ามีอานาปานสติสำหรับคนที่มีสติ เลอะเลือน ไม่มีสัมปชัญญะ ฉะนั้น ในเวลานั้นภิกษุจึงชื่อว่าเพ่งพิจารณาจิตในจิต ภิกษุทั้งหลาย เราจะกำหนดเพ่งพิจารณาความไม่เที่ยงในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกก็รู้ชัดถึงความไม่เที่ยง เราจะกำหนดเพ่งพิจารณา คลายความกำหนัดในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก ก็รู้ชัดว่าถึงคลายความกำหนัด เราจะกำหนดเพ่งพิจารณาความสละคืนกิเลสในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก ก็รู้ชัดว่าถึงความสละคืนกิเลส เมื่อนั้นภิกษุชื่อว่าพิจารณาธรรมในธรรมเพราะ อานาปานสตินั้นเมื่อเจริญให้มากก็ทำให้มากแล้วย่อมยังให้สติปัฏฐานสี่นี้บริบูรณ์โดยมีพระพุทธพจน์รับรองไว้อย่างชัดเจนว่าการจะทำให้มหาสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ขึ้นมาได้นั้นจะต้องเจริญให้มากและประกอบอยู่เนืองๆในอานาปานสติบัพพะให้ยิ่งยิ่งขึ้น จนชำนิชำนาญอย่างคล่องแคล่วมีพระบาลี ธรรมบทดังนี้ อานาปานสติภิกขเวภาวิตาภาลีกตา มหพลาโหติมหานิสังสา อานาปานสติภิกขเวภาวิตาภาลีกตา จัตตาโลสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ จัตตาโลสติปัฏฐานาภาวิตาภาลีกตา สัตโพชังเคปริปุเรนติ สัตโพชังคาภาวิตาภาลีกตา วิชาวิมุตติงปริปุเรนติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญ ทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อานาปานสตินี้ถ้า ทำให้เกิดขึ้นทำให้บ่อยๆแล้วย่อมได้ชื่อว่าทำสติปัฏฐานสี่นี้ ให้บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่นี้ถ้าทำให้เกิดขึ้นทำให้บ่อยๆแล้วย่อมได้ชื่อว่าทำโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดนี้ ถ้าทำให้เกิดขึ้นทำให้บ่อยๆแล้ว ย่อมได้ชื่อว่าทำวิชา จิตหลุดพ้นทุกข์ให้บริบูรณ์ดังนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราก็ต้องสืบสวนทวนความลงไปว่า เรื่องอานาปานสตินั้น พระพุทธองค์ได้ทรงมีพระพุทธพจน์กล่าวไว้ที่ไหนบ้าง เมื่อก่อนตรัสรู้ทรงเจริญอานาปานสติโดยมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ตัวเราในสมัยก่อนจะตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์ผู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ก็อยู่ด้วยวิหารธรรมวงเล็บธรรมเป็นเครื่องอยู่ นี้โดยมากเมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้โดยมาก กายของเรา ก็ไม่ลำบากตาของเราก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็พ้นจากอาสวะวงเล็บ กิเลสที่ดองสันดาน ไม่ถือมั่นด้วยอุปทานเพราะเหตุนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพึงหวังว่า กายของเราไม่พึงลำบาก ตาของเราไม่พึงลำบาก จิตของเราพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน เธอก็พึงทำไว้ในใจซึ่งสมาธิอันมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้า กำหนดรู้ลมหายใจออกเป็นอารมณ์นี้ให้ดี เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงอยู่ด้วยอานาปานสติโดยมากดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้านักบวชเจ้าลัทธิอื่น พึงถามอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมอยู่จำพรรษาด้วยวิหารธรรมอะไรโดยมาก ท่านทั้งหลายพึงตอบว่า พระผู้มีพระภาคอยู่จำพรรษาด้วยสมาธิ มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเป็นอารมณ์วงเล็บอานาปานสติโดยมาก พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าจะกล่าวให้ถูกต้องถึงอานาปานสติสมาธิโดยชอบ ก็กล่าวว่าอริยวิหารบ้าง พรหมวิหารบ้าง ตถาคตวิหารบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดยังเป็นเสขะวงเล็บ ผู้ยังต้องศึกษา ยังไม่ได้บรรลุอรหัตผล เมื่อปรารถนาทำอันยอดเยี่ยมอันปลอดโปร่งจากโยคะวงเล็บเครื่องผูกมัด อยู่ สมาธิที่มีสติกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกเป็นอารมณ์ อันภิกษุเหล่านั้นเจริญให้มากกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไป แห่งอาสวะวงเล็บกิเลสดองในสันดาน พระอรหันต์เจริญอานาปานสติทำไมดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดที่เป็น พระอรหันต์ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีสิ่งควรทำ อันใดทำเสร็จแล้วมีภาระอันว่างแล้ว มีประโยชน์ส่วนตนอันได้บรรลุแล้ว สิ้นกิเลสเป็นเหตุมัดไว้ในภพแล้ว พ้นเพราะรู้โดยชอบอานาปานสติ อันภิกษุเหล่านั้นเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะ เจริญธรรมอย่างเดียวชื่อว่าเจริญธรรมอย่างอื่นอีกมากดูก่อนอานนท์ ธรรมอย่างหนึ่งชื่ออานาปานสติวงเล็บ สมาธิซึ่งมีสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานสี่วงเล็บการตั้งสติที่ฐานสี่อย่างให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมทำโพชฌงค์วงเล็บองค์ประกอบแห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้เจ็ดอย่างให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมทำวิชาวงเล็บความรู้วิมุตติความหลุดพ้นให้บริบูรณ์ ย่อมเป็นไปเพื่อละสังโยชน์ เพื่อถอนอนุสัย เพื่อกำหนดรู้สังสารวัฏ เพื่อสิ้นอาสวะ พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย สาระสำคัญคือ กุศลธรรมทุกอย่างไม่มีอะไรเกินความไม่ประมาท ภิกษุผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมหวังได้ว่าจะเจริญอริยมรรคแปด ความเป็นเลิศของความไม่ประมาทนั้นทรงเปรียบกับความเป็นเลิศของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น เลิศกว่าสัตว์ทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงอุปมาว่า ผู้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด มีแต่บ่ายหน้าสู่นิพพาน เหมือนแม่น้ำใหญ่ห้าสายคือคงคายุมนา อจิระวดีสารภู มหินาทีที่ไหลไปทางทิศปาจินและไหลสู่มหาสมุทร พระพุทธองค์กล่าวถึงผู้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งลงสู่อมตะ บ่ายหน้าสู่อมตะมีอมตะเป็นปลายทางผู้ไม่ประมาทย่อมเจริญอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งมุ่งกำจัดราคะโทสะโมหะเป็นเป้าหมาย ในอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา เมื่อบุคคลรู้เห็นตามความเป็นจริงในอายตนะภายในอายตนะภายนอกอาศัยวิญญาณอาศัยผัสสะ อาศัยและเวทนา อุปทานขันธ์ห้าก็ไม่เจริญพอกพูน ความกระวนกระวายร้อนรุ่มทางกายทางใจก็ไม่มี เขาย่อมเสวยแต่สุขทางกายและทางใจ ปฐมบทพื้นฐานวงเล็บสติปัฏฐานสี่ ในบรรพะแรกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดใน มหาสติปัฏฐาน สี่นั้นคือ เริ่มต้นที่อานาปานสติบัพพะหรือพิจารณากายในกาย อยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่ที่ว่างจากเรือนก็ดี นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจออกมีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น ย่อมสำเนียก ว่า เราจักเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจทั้งปวงหายใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักระงับกายสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจเข้า จากที่ยกมานี้พอสรุปได้ว่าการปฏิบัติอานาปานสตินั้น เป็นพื้นฐานสำคัญของสัมมาสมาธิ ที่มีอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเทียบเคียงได้กับพระพุทธพจน์ที่มีมาในมหาจัตตารีสกสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีธรรมรองรับ วงเล็บสอุปนิสัง มีองค์ประกอบวงเล็บสัปปริขาลัง ธรรมรองรับ และองค์ประกอบของสัมมาสมาธิ7อย่างคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ดเหล่านี้แหละเรียกว่า สัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีเหตุบ้างมีองค์ประกอบ บ้าง สรุป เมื่อกล่าวถึงอริยมรรคมีองค์แปดก็เป็นการกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่และอริยสัจสี่ ไปในตัวด้วยเช่นกัน เพราะเป็นเรื่องเดียวกันเชื่อมโยงถึงกันคือเป็นการฝึกฝน อบรมจิตของตน เพื่อให้หลุดพ้นจากอุปธิทั้งหลาย ขณะที่กำลังเพียร ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานภาวนาอานาปานสติวงเล็บสัมมาสมาธิอยู่นั้น องค์ธรรมสำคัญที่มาประกอบด้วยคือสัมมาวายามะ สัมมาสติ จิตจึงรวมลงเป็นสมาธิสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จิตเป็นสมาธิแล้วจิตย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณปรวนแปรไปจิตของเราหาปรวนแปรกระสับกระส่ายตามไปด้วยไม่ เอวัง